นี่นะ
พี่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 
มีคนแฉกมีคนแฉกอยู่ข้างบนมีคนแฉกอยู่ข้างบน
อ้า
มีคนแฉกอยู่ข้างบนบีบเข้านี่บ้านนี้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 มานี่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 
ข้างนี้เข้ามาข้างนี้
ไปปะ
มาข้างมาข้าง
เฮ้ยกูชุบเองกูชุบเองไอ้สิงครบ
อะไรกูมองไม่เห็นใครเลย
มานี่มานี่มาเติม
อยู่หน้าห้องกูอยู่หน้าห้องกู
โอเคโอเค เติมไปเติมไป
มันยิงใครไม่รู้มันยิงใครไม่รู้
ก็ยิงกูยิงกูยิงกูกบมงแตก
เฮ้ยใครเปิด
หนูเปิด
อยู่ข้างนอก
พี่หนูจะหนี มาทางนี้มา
มันวิ่งมันวิ่งมานี่มันวิ่งมานี่
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
โอเคตาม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 
มีเจ็ดยังเอาหูแล้วมันยืนบิน
โอ้โหยืนแบบนี้
มันติดมันติดมันติด
ติดตึกอ๋อไป
เออติดตึกมันไม่ให้เราไปเว้ย
ไปขึ้นเราจะไปบวกไหมไปบวกไหมเอาไม่บวกอ่ะ
น้อง save น้อง save น้อง save
เช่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 ว่ะอย่างนี้ว่ะ
เฮ้ยมีคนมาปะมีคนมาตรง
ไหนรถมึงระวัง
พี่อยู่ไกลนะพี่อยู่ไกลนะ
เ
พี่อยู่ไกลหนูนะ
ล้มหนึ่ง
สวยสวยสวยขึ้นไงดีวะกู
มีหลายตี้ด้วยมีหลายตี้ด้วยพี่มีหลายตี้มีสองตี้
เอาไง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 
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็นักรัดไง
เรามาค้ำ
มาแล้ววะ
ได้ตึกเราอยู่นะพอได้ กูเองกูเอง
ลงมาแล้ว
เจ็บเลย
ตีหนึ่งมันยิงกับอีกตีหนึ่งเข้าปะ
โอ้โคตรนัว
ขึ้นตึกมาขึ้นตึกมาขึ้นตึกมาขึ้นตึก
เข้าปะเข้าปะ น้องเข้าแล้ววะ
คนเปิดรูมาด้วยไอ้เหี้ย
เอาค้าง
เอาค้างด้วย
ค้างค้างโอ้อะไรวะ
อุ้ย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 เข้าเข้าก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตุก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 
มีคนวาร์ปอยู่ข้าง
ใครเข้ารู้เนี่ย มีคนสแกน
โอ้ย โอ้ย โอ้ยอะไรอะไรไปหมด
โอ้ยโอ้ยบีบอยู่ไหนบีบอยู่ไหน
มันแตกมันแตกมันแตก
แป๊บนึงกูขอเติมเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนแป๊บนึงกูขอเติมก่อน
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้ด้วย
หัว
อ้าว
ใครมันเปิดประตูวาร์ปอย่างนี้เนี่ยไอ้เหี้ย
เย้
โอ้
หนูไปไหน
กูจุก
หนูเข้ามา
กู เดี๋ยวกูเข้าไปทีนึง
แม่งว้าประตู
เอาเข้าไม่ได้
เข้ามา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 นี่
ได้แล้ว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 
เออ
โอ้ยปิดประตูได้ไหมปิดประตูได้ไหม
อย่างนัว
เดี๋ยวนี้เติมนี้แหละเติมนี้แหละเติมนี้แหละบังประตูให้
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
กระตุกตอนกำลังเหมือน
หน้าประตูหน้าประตูหน้าประตู
เออบังอยู่บังอยู่บังอยู่
ไปเติมยา
พี่ออกไป พี่ออกไปพี่ออกไป
ล้ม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 บาดเท้าก่อแดงล้ม
ดุจัด
เจ็บมากเจ็บมากเบสเจ็บมาก
เอา Peacekeeper ยิงเกาะแดงแตกไปเหรอ
ที่นี่ใครเนี่ย
ปะเท้าปะ ปะเท้าปะเท้า
ไม่รู้ข้างนอกข้างนอกข้างนอกมีคนเจ็บอยู่อะ ไอ้เป๋อยู่ใกล้เป๋ใกล้ๆโต๊ะ
ดูแล้วดูแล้ว
ใครเนี่ย
นี่ไง
ไอ้โต๊ะอยู่เป๋อยู่กูเป๋อยู่กู
เอาทางนี้แหละ
แตกแตกแตก
ใครกระโดดมาวะเมื่อกี้ กูล่วงอีกแล้ว
ใครวะเดี๋ยว
คอแตกคอแตก
บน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 
กระสุนกูหมดกระสุนหนัก กระสุนหนักกูหมดเดี๋ยว
กูล่วงเก่งจังวะ กูก็ว่ากูไม่ได้กระโดดอะไรนะ
มันชุบปะเท้าแน่เลยว่ะปะเท้าแม่งเด้งขึ้นไปเลยกี้
กระสุนหนักกระสุนหนักหมด แค่นี้ละ
พี่หนูไม่มีเกาะเติม
มานี่นี่เกาะเอาเกาะนี้มา
อันนั้นม่วงปะ
เกาะม่วงเกาะม่วง
แทงให้หน่อยแทงให้หน่อย มีคนอยู่แถวนี้
โอ้ยนี่
ล้มไปหนึ่งล้มไปหนึ่ง
นี่ไง จะเปลี่ยนกอย
หนูอยู่ไหนวะ
ล้มอีกอยู่นั่นแหละ พี่แทงก่อนกูจะตาย
กูไม่มีเลือดมึงเห็นไหมเนี่ย ล้มล้มล้มไอสัตว์
กู
เหี้ยข้างนอกข้างนอกมีคนดึงกันอยู่รีบเติมเร็วรีบเติมเร็วมีคนมันเพิ่งดึงกันอยู่มันเพิ่งดึงกัน
ไม่มีที่เติมไม่มีใครเอาอะไรมาให้กูเติมที
มานี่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 
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกมันอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้
กูหลับอยู่นั่นแหละกูล้มแล้วล้มอีกโอ้ใครยิงกู
เห็นแล้ว
บีมมาเติมนี่ตรงนี้มีเกาะอยู่
อีก
เสื้อแตกไอสัตว์กูเข้าแล้ว
นี่มีเกาะอยู่นี้เออ
พี่คิงไปไหน
ไอชิงไม่นะ
กูไปแล้วกูไปแล้วกูยิงล้มไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ยสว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 ย
ไอ้เหี้ยตีใหม่มาตีใหม่มาตีใหม่มาหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเยอะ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 
พี่
มาเติมก่อนมาเติมรอน้องเติมก่อน
เกาะมันแตกหมดเลยเฮียมึงเอาอะไรวะเนี่ย
รอเฮ้ยวงจะปิดแล้วเดี๋ยวทำแผนนะ
อ๋อกูเปลี่ยน ไอ้เฮ้ยให้น้องบินก็ได้น้องมีบินยังมึงยังไม่รู้เลย
ระวังตายตอนบินนี่สัตว์
กระสุนกูหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกระสุนหนักไม่ได้รูทเลย
ไม่บินตรงนี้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 
มา
ไปเร็ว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 
เร็ว
เร็วๆลงมาลงมา
เร็ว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 หัวโผล่เร็วเร็วเร็วหัวโผล่เร็ว
มาแล้วกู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 มาแล้วไอ้โต๊ะเร็วไปเร็วไปเลยไปเลยไปเลย
ไป
เฮ้ยเหี้ยวงอาเบื่อ
บินไปถึงหน้าก่อนมันก่อนหน้ามันก่อนหน้ามันเลยก่อนหน้ามันเลย
สองเอื้อสามเอื้อ สามเอื้อสี่เอื้อ
เอื้อ
เออมันมาไม่ทันเรามันมาไม่ทันเรา
โอ้ยเหี้ยเอ้ยบินลงหน้าเอ้ยออกซ้ายออกซ้ายไหมโอ้ยออกซ้ายไหม มันล้อมันกลางปืนล้อเนี่ย
ไม่ เป็นไรเราถึงก่อนเราถึงก่อน
ไปเร็วลงลง
ตรงนี้แหละ
รอเอ้าลงเหรอไอสัตว์นึกว่าจะดักมัน
ลงลง ไม่รอมึงดูเลือดดิมึงดูเลือดดิ
รอไม่รอเหรอ
ดูเลือดดิ
ไอชิงมันลงอ่ะไอชิงมันลงอ่ะบิ่มเอาไง
กูรอ
มาเติมที่มาเติมที่มาเติมรอก่อนรอก่อนรอก่อนดักก่อนดักก่อน
อ่ะกูรอด้วยกูรอด้วย มันไม่กล้าเข้ามันไม่กล้าเข้า
มันไม่กล้าเข้าไปอยู่ตรงเนี้ย ไอสัตว์เอ้ยไม่มีชิวใหญ่
เอ๊ะสวย กำลังขึ้นไปหากำลังขึ้นไปหา
ขึ้นมาแล้วพี่ ไม่มีชิวใหญ่พี่มาแล้ว
เจ็บมาก
ล้มสวย
สวยสวยโต๊ะหลบมาโต๊ะหลบมา
หมอ
หลบมาหลบมาหลบมา
หนึ่งหมอหนึ่ง หมอเกือบหนึ่งอะ ใครก็ได้เอากระสุนให้กูดิมันชุบแล้วมันชุบแล้วหมอมันชุบ
ไอ้เหี้ยหมอชุบ
กระสุนหนักกูหมดแล้วกระสุนหนักกูหมดแล้วใครมีโยนลงพื้นหน่อยโยนลงพื้นหน่อย
หมอชุบออกเทน ไม่มีที่เติมไม่มีแล
ไม่มี
ไอ้แม็ก
้ว
ไม่มี
โอ้ยเหี้ยกระสุนหนักหมดแล้วถอยก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนมาเข้าบ้านก่อนมา
เอาเอา
ไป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 เข้าบ้านก่อนไป
ถอยมาถอยมากูไม่มีปืนยิงแล้วกระสุนกูหมด
โอเคโอเค โอเคกูเรียกแคร์ให้มันด้วยสัตว์
เอ้ยไม่เหลืออะไรยิงมาแล้วเนี่ย
เอาชิวมาให้กูหน่อย
กูมีอยู่อันเดียวแคร์กูอยู่ข้าง
เหี้ย
เย้
บน
หมด
เอาไงชิงจะไปดัน
อยู่หลังหินแล้วอยู่หลังโอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาเร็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 ว
เอาตาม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 กูตามมึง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 
มาหากู ตามขวาตัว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 ขวา
จำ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 ตามจำตาม
รอไอ้เหี้ยนี่รอไอ้เหี้ยนี่ในบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ เข้าบ้านเข้าบ้านล่อมันเข้าไปล่อมันเข้าไปล่อมัน
โอเคล่อไป เข้าไปล่อไปเลยเข้าไปล่อไปเลย
เออมาปล้นมันปล้นมัน
สวยมาก
finish มัน finish มันเร็วไอ้บอล finish มัน
มีคนเข้ามา
finish เลย finish เลย
โอเคโอเค
finish มันดิ finish มันกูทำได้อยู่ไอ้เหี้ย
โอเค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 ปิดประตูไว้ปิดประตูไว้
แตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้ว
เออ finish มัน
จะแตกแล้วพี่ชิงไหวแล้วว่ะ
คอแตก
โอเคไปไหนละโอเคไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยเหี้ยระเบิด
ว้ายระเบิดอะไรนักหนา
เหลือตัวเดียวตัวเดียว
เจ็บเจ็บล้ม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 
หลังเข้าหลังเข้า
finish มัน finish มัน finish มัน finish มัน
ฟินี้เอาเกาะฟินี้เอาเกาะฟินี้เอาเกาะ
เออ finish มันไอ้เหี้ย
เอาเกาะมันเอาเกาะมัน
เออ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนครับมันครับขอยาขอเยอะยาเยอะเหี้ยอยู่เนี่ย
อยู่ข้างบนแหละอยู่ข้างบนแหละเฮ้ยมันชุบเพื่อนอยู่เหรอ มันชุบตัวเองวะ
อ๋อมันล้มอ่ะ
เอ้า
เอาดิ
เอ
ไอสัตว์
เออ
อ เหี้ย
ไอ้สัตว์ในสุดก็แชมป์
สวยว่ะ ดัน
เฮ้ยเอ้ย
บอกเอามาตามมาตามมาตามมา
ดันแม่งดื้อๆนี่แหละ
ดันขวาก่อนไอ้เหี้ยมีตัวเดียว
ไอสัตว์เรา finish เลย
เออดันดื้อๆนี่แหละ
finish เลย finish เลยอยู่นะ
กู finish เลยกูเห็นมึงตัวดำปีหน้าเสื้อมึงก็ดำปีเลย
เย้
ดูหน้าห้องให้
ไอสัตว์กูไปนอนแล้วนะ
กูล้มไปกี่ทีวะ
พอแล้ว
เออเดี๋ยวกูจะไปนอนละ
กูล้ม
โอ้
เออแชมป์แล้วก็ต้องไปนอนสิ
ล้มพักเออ
ทำไมหนูเป็นศูนย์ทำไมหนู0 0 0เลยอะ
เฮ้ยทำไมหนู0 0 0เอาไม่นะไม่เป็นไรหนูแบบ assist ไงครับ assist ก็ไม่มี
ไอ้ติ๊กก็ไปแอด
<laughs> มึงไปยิงใครเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ assist
กู
ไม่ได้ assist ด้วย
ยิงลงยิงไม้อะไรหนาวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เออเขินป่ะ
โอเค
โอเคเจอกัน
เขินจัง
จบสวย